เมื่อวานนี้ดูเหมือนจะมีเรื่องวุ่นๆเกิดขึ้นที่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารนะครับคุณผู้ชมคงจะคุ้นชื่อนะครับห่างหายจาก หน้าสื่อไปนานนะครับชื่อนี้บ้านกกอกก็คือ บ้านที่เกิดเหตุ คืออำเภอนะครับอำเภอกกอกที่เกิดเหตุคดีของเด็กสาวก็คือน้องชมพู่นะครับที่หายตัวไปอย่างปริศนาก่อนที่จะพบร่างน้องว่ามีการเสียชีวิตอยู่บนภูเหล็กไฟนะครับจนคดีนี้เนี่ยวันนี้ก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้ข้อสรุปนะครับยังไม่สามารถที่จะหาตัวผู้กระทำความผิดมาได้แต่ก็มีการ สั่งฟ้องนะครับก็มีการออกขอออกหมายจับลุงพลนะครับก็เป็นจำเลยในคดีนี้นะครับ ล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ยครับทนายเกิดผลมีการโพสต์ Facebook ผ่านทางโซเชียลล่าสุดบอกว่าจำเลยคนดังแห่งบ้านกกอกเนี่ยก็คือลุงพลและก็ลูกน้อง มีการก่อเหตุรุมทำร้ายยูทูบเบอร์ครับขณะที่มีการเคลื่อนย้ายรูปปั้นพญานาคครับคุณผู้ชม เมื่อวานนี้นะครับลุงพลและลูกน้องเนี่ยมีรายงานบอกว่ารุมทำร้ายยูทูบเบอร์ที่มีการไปเกาะติดการเคลื่อนย้ายรูปปั้นพญานาคไปที่สกลนครตามคำสั่งของศาลมุกดาหารนะครับ โดยทนายเกิดผลเนี่ยโพสต์บอกเล่าถึงเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเรื่องจำเลยคนดังแห่งบ้านกกอกคดีน้องชมพู่นะครับ โดยลุงพลหรือว่านายชัยพลวิภานะครับถูกศาลจังหวัดมุกดาหารเนี่ยพิพากษาในคดีตัดไม้ในเขตป่าสงวนพร้อมกับสั่งจำคุกลุงพลนะครับสองปีสามเดือนรอการลงโทษสองปีพร้อมกับมีคำสั่งให้รื้อถอนพญานาคทันทีภายในระยะเวลาสามสิบวัน ซึ่งลุงพลเนี่ยนะครับได้เตรียมการเคลื่อนย้ายพญานาคไปไว้ที่บริเวณบ้านวังเยี่ยมตำบลหนองแวงใต้อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครแทน ความคืบหน้าเมื่อวานนี้ครับนะครับระหว่างที่มีการเคลื่อนย้ายพญานาคปู่ปาริจิตนาคราชไปที่บ้านวังเยี่ยมเนี่ยนะครับลุงพลพร้อมกับลูกน้อง ตามรายงานข่าวเขาบอกว่าได้มีการรุมทำร้ายยูทูบเบอร์ที่ไปเกาะติดการเคลื่อนย้ายพญานาค โดยทนายเกิดผลแก้วกำเนิดโพสต์ข้อความบอกนะครับว่าจำเลยคนดังแห่งบ้านกกอกคดีน้องชมพู่และลูกน้อง รุมทำร้ายยูทูบเบอร์ที่ไปเกาะติดการเคลื่อนย้ายรูปปั้นพญานาคตามคำสั่งของศาลมุกดาหารครับนี่นะครับก็ต้องรอว่าลุงพล ป้าแตนหรือว่าบรรดาลูกน้อง จะออกมาชี้แจงเรื่องนี้ยังไงนะครับมีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นจริงไหม นะครับก็ต้องติดตามดูนะครับเพราะว่าก็มีนักข่าวไปเกาะติดอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าทนายเกิดผลเนี่ยแกออกมาโพสต์บอกใน Facebook แกนะครับบอกว่านี่ที่บ้านกกอกจำเลยคนดังในคดีน้องชมพู่นะครับพร้อมกับลูกน้องลูกสมุนที่ติดตามก็คือลุงพลแล้วก็ลูกน้องเนี่ยดันไปทำร้ายร่างกายยูทูบเบอร์เข้าแล้วนี่ก็ต้องติดตามนะครับว่าจะอะไรไงกันต่อไปชี้แจงไงมีการรุมทำร้ายยูทูบเบอร์เกิดขึ้น นะครับก็จะมีการแจ้งความดำเนินคดีอะไรยังไงไหมบ้านกกอกน่าจะกลับมาคึกคักอีกครั้งหรือไม่นะครับข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ